ข้อ 114 ค่ะ Consulting a school psychologist enabled a troubled student. Consulting นะคะก็คือแปลว่าปรึกษาค่ะ A school psychologist psychologist ก็คือนักจิตวิทยานะคะ นักจิตวิทยาของโรงเรียน enabled a troubled student นะคะก็ช่วยทำให้นักเรียนที่ troubled อยู่นักเรียนที่ประสบปัญหาอยู่นะคะ to จุดๆ the most practical option ก็ให้เลือกนะคะ option หรือว่าเลือกทางที่มัน practical ก็คือเป็นไปได้นะคะทำได้จริงมากที่สุด practical คือปฏิบัติได้จริงทำได้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้นะคะดูจาก choice ที่เขาให้มา select นะคะ selection selective selectively รากศัพท์เนี่ยมันมาตัวเดียวกันหมดเลย ก็คือต่างกันแค่เพียง part of speech ของมันหรือว่าหน้าที่ของคำนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากโครงสร้างที่เขาให้มานะคะ enable a troubled student to โครงสร้างคือมันจะเป็นให้ someone นะคะ ให้ใครนั่นเอง to บวก verb infinitive ก็คือ verb ที่มันไม่ผันนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเป็นกริยาที่เป็น verb to be เราก็จะใช้คำว่า be นะคะ verb to have ก็ใช้คำว่า have จะไม่ผันตามประธานหรือตาม tense สังเกตว่ามันตามหลังคำว่า to เนาะ ถ้าปกติตัวนี้ถ้า verb ตามหลังคำว่า to มันมักจะไม่ผันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย ข้อ 114 ก็คือตอบข้อ A ค่ะ select ที่เป็นกริยาแท้นะคะ ที่ไม่ผันใดๆ เนาะ selection นะคะเป็นคำนาม selective นะคะเป็น adjective ค่ะ แล้วก็ selectively นะคะ ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb ค่ะ ดังนั้นแล้วข้อ 114 ค่ะ ตอบข้อ A.